สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ที่เคารพรักฮักแพงทุกทุกท่าน สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผมกสิพามาเบิ่งการเฮ็ดมาในการแห่บั้งไฟพี่น้อง ของพี่น้องตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ คือตำบลหนองหลวงเพิ่นมียี่สิบหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็เฮ็ดมาทั้งยี่สิบโตนะครับ อ่าตั้งแต่กี่แต่ก่อนเพิ่นก็มีแต่ไปเช่ามานะครับมันราคาแพง อ่าทางตำบลทางนายกเพิ่นก็เลยพาว่า เอาเฮ็ดเป็นหมู่บ้านไปเลยนะครับเฮ็ดให้เป็นของหมู่บ้านไปเลย บ้านละตัวนะครับนี่ก็มาเฮ็ดร่วมกันอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแต่ละโตแต่ละโตพี่น้องนะครับเพิ่นมาเฮ็ดหลายมื้อนี้ เออ นะครับ อ๋อ ตัวนี้งามตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ครับเพิ่นนะ ทางแม่ผู้ใหญ่บ้าน บางผู้แช่นกองเสียเพิ่น นายสร้าง ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กำลังพากันเฮ็ดหัวพี่น้องตัวนี้ อืม เริ่มเป็นโค้งเป็นล่างไปนะครับ ตัวนี้ว่าท่านได้ขึ้นหัว อ่าแต่ว่าตัวแล้วแล้ว ครับทางขุนฮอแหละพี่น้องเพิ่น ทาง บันแบงครับฮอแหละทางนั้น ส่วนที่มันยากที่สุดก็คือส่วนหัวแหละพี่น้องนะครับ เออส่วนตัวมันบ่ได้ยากเพราะเท่าใด เออ เออ นายสร้างเขาหลายๆหมู่บ้านมันก็ขึ้นตัวไว้ก่อนแนวมันเฮ็ดง่ายกว่าหมู่ ส่วนที่มันยากก็เป็นส่วนหัวนะครับนี่ ตอนนี้ขึ้นหัวอันนี้ทาง หนองจอกหมู่หา <laughs> อ่า ส่วนนายสั่ง อบตเพิ่นเฮ็ดเองเลยเสียมเอง นะครับ แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ซอย อ่า นะครับ นี่ ทางบ้านนี่เพิ่นเริ่มห่อแล้ว อันนี้เป็นม้าต้นแบบนะครับเนี่ย เป็นม้าต้นแบบเพิ่นว่าบ้านใดเพิ่นมาห่อแล้วนะ <laughs> สงสัยเพิ่นเอาเลยเนี่ย หมู่บ้านสิบ่ได้มาเฮ็ดนำหมู่แล้วเพิ่นเอาเลยเนี่ย ตัวนี้กำลังขึ้นหัว อันนี้ทางหนองหลวงหมู่สิบเก้าครับเนี่ยโอ้ ขึ้นตัวแล้วกำลังขึ้นหัวเนาะ ทั้งวันผมก็ได้แต่ตัวหลงหัวท่านใดคือกัน <laughs> ใส่เหล็กไปหลายแล้ว <laughs> ตัวหนึ่ง กำลังขึ้นโครงล่างตัวนี้ติดไปหัวแล้ว อันนี้ใช่ไหมตัวของอบตว่าเนี่ย โอ้ยมาค่อยยาวไปยีราฟเถอะ <laughs> เออ ตัวบักไง นะครับนี่ ไอ้ทั้ง ร่องทั้ง เลขามันก็เลยพากันเฮ็ดนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของบ้านผมครับนี่ว่าน้องสวรรค์หมู่ที่สิบสี่นี่ โอ้ย มาซึกมาซึกตัวนี้ เบิ่งแต่ท้ายเลยเป็นเปล่งเสียงบักใหญ่เลย <laughs> เออ นะครับบรรยากาศนะประเพณี วันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่จะมาถึงนี่แหละสามสิบเอ็ดพฤษภามือแห่ มือนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับอันนี้ของลุงอรุณหมู่ที่สิบสี่นี่โอ้หมู่ที่สิบห้านี่ ว่านายสร้างมันกำลังออกกำลังเสียมกำลังสิขึ้นเป็นรูปร่างของหัว เนี่ย <laughs> เออ นะครับนี่ นี่ละตัวมันเฮ็ดยากก็มันหัวนี่ละนะครับ ทั้งมูน่ะเพิ่นเริ่มห่อแล้ว เพิ่นห่อแล้วนี่เป็นตัวแล้ว เหลือแต่ ลงสีลงลวดลายแม่นเสร็จตัวนี้หมู่นี่อ๋อ มันไวก็หมู่มันแบง นะครับบรรยากาศ ประเพณี นี่สิบสองข้องสิบสี่ของพี่น้องชาวอีสานเฮาบุญบั้งไฟ นะครับเป็นประเพณีของบุญเดือนหก การเตรียมการเตรียมงานครับ นี่แหละนะครับสร้างความสามัคคีกับพี่น้องในตำบลในชุมชน ได้มาเหตุการณ์เหตุงานร่วมกันนะครับนี่ละบรรยากาศนะครับเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับช่วงเครื่องเสียงนะครับว่างหกมื้อนะครับ วันที่ยี่สิบห้าก็จะได้ไปแห่บั้งไฟทางตำบลวังหลวงนะครับ เมื่อนี้ก็ว่างงานก็มาซอย ทาง พ่ออบตของเฮา คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับมาซอยกัน นี่ของหมู่ผมนะครับนี่หมู่ที่สิบสี่บ้านหนองสวรรค์ มาตัวบักไงมาซึก <laughs> อันนี้แหละนะครับบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศการ เฮ็ดม้าไว้แห่บั้งไฟของ พี่น้องตำบลหนองหลวงอำเภอเผาไร่จังหวัดหนองคาย นะครับ โดยการนำของ นายกอบตนะครับ นางสมัยชนาราช เป็นพาพี่น้องเฮา ตำบลหนองหลวงพากันเฮ็ดกันทำ เฮ็ดไว้ถ้า ใส่งานเองนะครับบ่ต้องไปเศร้ายากปีต่อๆไป โอ้สร้างไงมานั่งเหรียญซื่อๆตัวนี้ <laughs> เออโอ้ยเป็นประธานบ่ เอานะครับบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา เอาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เอานะครับคลิปวิดีโอหน้าจะมาพบกันใหม่ อยู่ดีสำบายพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ